คุณผู้ชมครับที่เห็นอยู่หน้าจอนี่คือผลไม้ในวรรณคดีครับที่ชื่อว่า มะม่วงหาวมะนาวโห่ครับหรือว่าใครจะเรียกกันสั้นๆว่ามะนาวไม่รู้โห่ก็ได้หรือจะเรียกอะไรก็ตามแต่ อย่างที่ผมบอกไปบางคนเรียกหนามแดงถ้าเป็นภาษาเหนือก็จะอู้ว่า หนามขี้แฮดนะครับเพราะฉะนั้นประโยชน์ของมันเยอะแยะมากมายคุยกับเจ้าของผลิตภัณฑ์ที่มาร่วมกันในรายการ Market Talk ของเราเช้าวันนี้กันก่อนดีกว่าครับต้อนรับน้องฟางขวัญมนัสพัดทองครับสวัสดีนะคะน้องฟาง
สวัสดีค่ะ
โอ้โห ประโยชน์มันเยอะมากก่อนจะเข้ารายการคุณผู้ชมผมไปแอบ
ใช่ค่ะ
search ข้อมูลมาเขาบอกว่าประโยชน์ของเจ้ามะม่วงหาวมะนาวโหคุณผู้ชม50กว่าอย่าง ทำไมถึงไปจับเอาตัวนี้ขึ้นมาทำเป็นสินค้า
อันนี้คือเริ่มต้นจากคุณพ่อค่ะ คุณพ่อทราบว่าตัวมะม่วงหาวมะนาวโหมีประโยชน์เยอะค่ะ
ครับ
แล้วก็เหมือนช่วยในร่างกายเวลาเราเจ็บป่วยอะไรเงี้ย
ฮะ
มันก็จะช่วยบรรเทาหลายๆโรคได้ค่ะ
ฮะ
ก็เลยเริ่มต้นจากการที่ทานผลสดมันจะฝาดแล้วก็มียางเยอะ
ครับ
ก็เลยมาแปรรูปเป็นเครื่องดื่มค่ะ
ฮะคือก่อนเข้ารายการอ่ะพี่อ่านไปหาข้อมูลมา มะม่วงหาวมะนาวโห่เนี่ยคุณผู้ชม มันไม่มีพิษเลยนะไม่มีพิษอะไรเลยมันมีแค่อย่างเดียวถ้าเราไปจับต้นสด ตัวยางสีขาวๆมันอาจจะทำให้เราผิวมันระคายเคืองแต่ที่เหลือเนี่ยก็คือแบบมีอะไรบ้างนะฮะ
อ่าใช่
เป็นสารอนุมูลต้านอิสระชะลอวัยแล้วนี่คือเราออกมาทำเป็นตัวเครื่องดื่มเริ่มต้นจากอะไรก่อนครับ
มี ใช่ เริ่มต้นจากตัวแรกจะเป็นสูตรดั้งเดิมค่ะที่เป็นฝาสีส้มด้านหน้าค่ะ
ตัวนี้ใช่ไหมฮะ
ใช่อันนี้ขายมาประมาณ9ปีแล้วค่ะตั้งแต่รุ่นคุณพ่อ
อันนี้คือเป็น
เป็นน้ำมะม่วงหาวมะนาวโหใช่ค่ะ
น้ำสมุนไพร ก็ใช้ชื่อนี้เลยชื่อคือตรายี่ห้อพัดทอง
ใช่ค่ะตรา
พัดทองคือเป็นนามสกุล
ค่ะนามสกุลค่ะ
ชื่อจำง่ายมากอันนี้ราคาเท่าไหร่ฮะ
ถ้าเป็นอย่างนี้ขวดละ25บาทค่ะ
ขวดละ25 บาทผู้ชม วิธีการทำยากไหมฮะ
ถ้าวิธีการทำก็ คั้นเหมือนน้ำผลไม้ทั่วไปเลยค่ะ ใช่แต่เทคนิคของเราก็คือจะทำให้น้ำไม่ฝาด
ทำยังไงฮะ
ถ้าปกติก็คือจะแช่เกลือค่ะก็คือเอาเม็ดในออกแช่เกลือเพื่อให้รสชาติฝาดของยางสีขาวอะค่ะไม่มี
คุณผู้ชมแล้วดูลูกมันเดี๋ยวกล้องจับไปที่ลูกมันก็ได้คือมันลูกมันเล็กมากอ่ะแล้วเวลาคั้นเอาน้ำอ่ะกว่ามันจะได้ขวดหนึ่งอ่ะมันต้องใช้เยอะแค่ไหนอ่ะ
ใช่มันต้องใช้เวลา ถ้าจริงๆใช้ต้มครั้งหนึ่งอะค่ะเราใช้ประมาณ20-30กิโลเพื่อให้มันเข้มข้นค่ะ
20 ถึง 30 กิโล
ต่อหนึ่งหม้อที่เราต้ม
แล้วหนึ่งหม้อไซส์เบอร์อะไรครับ
ประมาณ
หม้อเบอร์40
500 ml ประมาณนี้
โอ้โหแล้วกว่าจะได้แต่ละขวด
ใช่ค่ะ
แล้วเวลาเราปรุงขออนุญาตเปิดชิมเลยดีกว่าแล้วตอนปรุงรสมันต้องออกมาเป็นยังไงครับใส่อะไรบ้างฮะ
ได้ จะ เปรี้ยวๆหวานๆค่ะ
ต้องเขย่าก่อน
ถ้าเป็นสูตรตัวมะนาวโหเขาจะเปรี้ยวเราก็จะมีปรุงน้ำตาลเข้าไปค่ะเพื่อให้กลมกล่อมทานง่าย แล้วก็จริงๆเขาจะช่วยเรื่องปรับระบบขับถ่ายได้ค่ะ แล้วก็
นี่ครับคุณผู้ชม
ช่วยเกี่ยวกับการย่อยอาหาร มีทั้งธาตุเหล็กวิตามินซี แล้วก็สารต้านอนุมูลอิสระ
แล้วระหว่างสีชมพูฝาทองกับฝานี้มันต่างกันยังไงครับ
ถ้าเป็น ตัวนี้เราปรับมีสูตรผสมคอลลาเจนค่ะ
ฮะ เดี๋ยวนะ
มะม่วงหาวมะนาวโหผสม
มะม่วงหาวมะนาวโหเรียกสั้นๆได้ไหมมันมีชื่อเรียกแบบสั้นกว่านี้ไหม
เรียกมะนาวโหก็ได้ค่ะ
มะนาวโหสูตรคอลลาเจน
น้ำมะนาวโห ใช่สูตรคอลลาเจนค่ะ
มันเป็นยังไงฮะ
เราก็จะเพิ่มคอลลาเจนไปมันก็จะช่วยเรื่องไขข้อสำหรับวัยรุ่นค่ะ เหมือนคนที่รักผิวพรรณแล้วก็เกี่ยวกับไขข้อผู้ใหญ่
อ๋อที่พี่บอกไปเมื่อกี้บอกว่ามันจะเป็นตัวมีสารต้านอนุมูลอิสระชะลอวัยได้ด้วยใครท้องผูกเดี๋ยวนะเมื่อคืนใครดูบอลยูโร
ใช่ ใช่ค่ะ
อังกฤษกับสเปนใครชนะฮะ สเปนใช่ไหมฮะ 2-1 ใช่ไหมบางคนไม่ได้ดูธรรมดา ดูหนักดื่มหนัก
อ๋อ
นอนตื่นสายด้วยวันนี้ไปทำงานแทบไม่ทันน้องฟังบอกพี่อั๋นว่าแก้วเนี้ยสามารถแก้แฮงก์ได้คุณผู้ชมจริงไหมฮะ
ใช่ค่ะ
มันช่วยยังไงเดี๋ยวรอดูนะอันนี้ผมไม่ได้ไปดื่มมานะแต่บอกว่าแค่จะแอบเพลียลองดูนะฮะมันจะช่วยได้ไหม ไปครับ เปรี้ยวดี
ใช่ ถ้าใครแห้งๆนี่มีในตู้เย็นทานตื่นเช้ามาไปทำงานต่อได้เลยค่ะ
ไม่น่าสดชื่นนะ
แก้แห้งได้ดี
แต่ก็ไม่ท้องเสียใช่ไหม
ไม่ค่ะ
เพราะเห็นบอกว่ามันเหมือนจะเป็นตัวเป็นเหมือนเป็นยาระบายปะ
อ่า ถ้าใครที่ท้องผูกอะค่ะ เขาจะช่วยปรับสมดุลร่างกายทำให้ขับถ่ายดีขึ้น
อันนี้คือที่ผมชิมก่อนตอนแรกเป็นขวดสีแดงนะคุณผู้ชมอันนี้เป็นตัวคอลลาเจนนะ
ใช่ค่ะ
แต่ถ้าอันนี้เป็นฝาสีส้มอันนี้เป็นสูตรปกติ
ใช่ค่ะ สูตรดั้งเดิมค่ะ
สูตรดั้งเดิมอ่ะลองดูคุณผู้ชมไปครับ ดี ต้องมีไว้ติดตู้เย็น พูดคำเดียวเลยราคาเท่าไหร่ฮะยังไงฮะ
ถ้าปกติแล้วค่ะ ขวดละ 30 บาทตัวคอลลาเจนนะคะ
ครับ
แล้วก็ มีโปรโมชั่นค่ะ ซื้อ 20 ขวดค่ะ จาก 600 บาท เหลือ 500 บาท แล้วก็ส่งฟรีค่ะ
มีคุณผู้ชมทักมาใน Facebook ตอนนี้ที่ชมสดอยู่ กว่าจะได้แต่ละขวดต้องปลูกมะม่วงหาวมะนาวโหกี่ไร่คะ
ถ้าอันนี้ตัวมะม่วงหาวมะนาวโหเรารับชาวสวนในพื้นที่ค่ะ
อ๋อให้ชุมชนมีส่วนร่วมด้วย
ใช่ ใช่ค่ะ ปีหนึ่งก็หลายตันค่ะ
ปีหนึ่งหลายตัน
ใช่ค่ะ รับซื้อจากชาวบ้านในชุมชนค่ะ
คุณผู้ชมก็อุดหนุนสินค้าชุมชนช่วยคนท้องถิ่นทั่วไทยไปกับ Biz Club ด้วยและน้องฟางกับทางครอบครัวเนี่ยเข้ามาร่วมในโครงการของ BizClubThailand ได้ยังไงฮะ
อ่า จริงๆเรา อยู่ในจังหวัดราชบุรีใช่ไหมคะก็จะมีกลุ่ม
ครับ
Biz Club ของราชบุรีค่ะ
อืมอืม
แล้วก็ได้เข้าร่วมแล้วก็มีเหมือนช่วยพัฒนาสินค้าให้มีคุณภาพมากขึ้นค่ะแล้วก็มีช่องทางการตลาดอย่างเงี้ยค่ะทำให้แบบเราได้เจอ Biz Club แล้ว Biz Club ก็พาเราไปได้เปิดตัวสินค้าทำให้คนรู้จักมากขึ้น
อืม ฮะ ขึ้นให้ที่หน้าจอคุณผู้ชมครับราคาตอนนี้นะฮะมีโปรโมชั่นด้วยแพ็คใหญ่ๆเลยจากราคา600บาทเนี่ยนะฮะ20ขวด600บาทตอนนี้ลดเหลือเพียง500บาทเท่านั้นและไม่ใช่เพราะเครื่องดื่มที่เป็นสูตรดั้งเดิมกับสูตรคอลลาเจนเท่านั้นยังปรับรูปแบบมาเป็นสบู่เป็นยาสระผมด้วย
ใช่ค่ะ
เริ่มต้นจากอะไรครับคุณผู้ชมดูสบู่นะก้อนนี้นะฮะ
ใช่ถ้าตัวสบู่เราจะใช้ตัวมะม่วงหาวมะนาวโห่ที่เป็นข้างในอะค่ะจะเห็นเป็นเม็ดๆเป็นเนื้อสครับก็คือมาจากผลมะม่วงหาวมะนาวโห่เลย
เป็นไงฮะ อือฮึ เอาตัวเม็ดของมันมาทำตัวเนื้อมันมาทำ
ตัวทั้งผลนะคะผล ใส่เข้าไปในเนื้อสบู่ตัว สบู่ที่ลูกค้าตอบรับนะคะจะช่วยเรื่องฝ้ากระจุดด่างดำผดผื่นคันแล้วก็ที่สำคัญกลิ่นตัวใครที่แบบมีกลิ่นตัวแบบเป็นกรรมพันธุ์อะไรอย่างเงี้ยค่ะตัวเนี้ยช่วยได้เรื่องกลิ่นตัวได้ดีเลยค่ะ
แบบชะงักเลยใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ก้อนเท่าไหร่ฮะ
อันนี้ก้อนละ69ค่ะ
คุณผู้ชมนี่นะลองดูนะนี่เดี๋ยวผมดูให้เลย ระงับกลิ่นกายนะฮะ ตุ่มหนองจากจุดอับ ของผิวกายก็จะดีขึ้นขจัดริ้วรอยช่วยได้หมดเลยนะฮะแล้วก็หอมมาก เมื่อกี้ผมแอบดมก่อนเข้ารายการ หอมจริง
ใช่ถ้า
อันนี้เป็นกลิ่นของมันหรือว่าเราผสมอะไรลงไปไหมฮะ
ดูสรรพคุณ อันนี้จะมีเป็นกลิ่นธรรมชาติค่ะเหมือนกลิ่นดอกไม้อะไรอย่างเงี้ยค่ะหอม
ก้อนหนึ่งใช้ได้นานไหมฮะ
ๆได้ประมาณเกือบ1 เดือนเลยค่ะ
คุณผู้ชมใครเป็นกระเป็นฝ้าแล้วก็มีกลิ่นตัวโดยเฉพาะคุณผู้ชายที่ชอบเล่นกีฬาซื้อไปไม่เสียหลายนะจ๊ะตอนนี้เนี่ยฮะลดกลิ่นตัวได้นะฮะ6ก้อนนะครับ350 บาททักมาได้ที่หน้าจอนอกจากสบู่แล้วยังมียาสระผมด้วยใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะมีตัวยาสระผม ถ้ายาสระผมจะช่วยเรื่องกระตุ้นผมเกิดใหม่ดกดำลดอาการคันหนังศีรษะแล้วก็ลดผมขาดร่วงค่ะ
อืม ครับ
ก็คือถ้าใครผมร่วงเขาก็จะมีไรผมขึ้นมาใหม่ตัวยาสระผมมะม่วงหาวมะนาวโห่ค่ะ
คุณผู้ชมดูนะผมว่าน่าลองนะอะไรที่มันเป็นสมุนไพรอ่ะดูในหน้าจอก็ได้นะคุณผู้ชม เนี่ย250 ml นะฮะ ขวดนี้เท่าไหร่ครับ
ถ้าขวดนี้89 บาทค่ะ
ขวดนี้ 89 บาทใช้ได้ประมาณครึ่งเดือนหมดไหม
หนึ่ง หนึ่งเดือนได้เลยค่ะ
1 เดือนเลยเหรอแต่ว่านิดเดียว
ใช่เพราะว่ามันเข้มข้นค่ะ
อ๋อนิดเดียวก็ตีฟองแล้วก็สระ
ใช่นิดเดียวมีฟองแล้วก็สระใช่เลยค่ะ
สักสองแล้วมีครีมนวดไหมฮะหรือว่าจบที่ขวดเดียวเลย
จบที่ขวดเดียวเลยค่ะถ้าผมแห้งแล้วก็จะกลับมานุ่มเหมือนใช้ครีมนวด
คุณผู้ชมสนใจผลิตภัณฑ์ตัวไหนนะฮะของทางอำเภอโพธารามราชบุรีกับทาง เครื่องดื่มนะฮะมะม่วงหาวมะนาวโห่นะครับตราพัดทองนะย้ำกันตรงนี้ที่เห็นหน้าจอแล้วก็นอกจากขวดพลาสติกปกตินะฮะ ก็จะมีขวดเป็นแบบสุญญากาศแบบนี้ด้วย
ใช่เป็นขวดแก้วค่ะเป็น
ขวดแก้วอันนี้คือ
sterile อยู่ได้1 ปีค่ะ
อ๋อถ้าไม่ได้เปิดก็เก็บได้
ใช่ ใช่เก็บได้ 1 ปีใช่ค่ะ
แช่เย็นๆเนาะเปิดมาแล้วก็แบบนู่นนี่นั่นเป็นของฝากก็ได้
ใช่ ใช่เป็นของฝาก
มีเป็นแพ็คด้วยใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะมีเป็นแพ็คค่ะหรือว่าถ้าใครสนใจเอาไปฝากผู้ใหญ่ก็สามารถจัดกระเช้าได้
อ๋อเป็นแบบนี้นะฮะ
ค่ะโทรมาสั่งแล้วก็แจ้งได้ค่ะว่าต้องการจัดกระเช้า
คุณผู้ชมลองดูนะฮะเดี๋ยวใกล้ช่วงเทศกาลก็ลองจับจองดูแล้วก็วันนี้มาแบบโปรพิเศษทุกตัวเลย
ใช่ค่ะโปรพิเศษส่งฟรีแล้วก็ราคาพิเศษกว่าปกติแน่นอนค่ะ
นะฮะ ครับ คุณผู้ชมเดี๋ยวขึ้นให้อีกครั้งหนึ่งนะฮะที่หน้าจอนะครับแล้วก็คุณผู้ชมสนใจเครื่องดื่มนะฮะปกติตอนนี้สูตรผสมคอลลาเจน20 ขวด600 บาทก็เหลือเพียง500 บาทนะฮะแล้วก็มะม่วงหาวมะนาวโหที่เป็นสบู่นะฮะ6ก้อน400 บาทตอนนี้มา Market Talk ของเราก็เหลือ350 บาทนะฮะสูตรดั้งเดิมก็มีใช่ไหมฮะแชมพู
ค่ะแชมพูมีสูตรเดียวเลยค่ะตามนี้แล้วก็สบู่ก็สูตรเดียวแต่ถ้าเป็นน้ำจะมีสูตรดั้งเดิมแล้วก็สูตรผสมคอลลาเจนค่ะ
สูตรเดียว ครับยอดขายตอนนี้เป็นไงน้องฟัง
ถ้ายอดขายก็ดีขึ้นเรื่อยๆค่ะตัวดั้งเดิมก็จะมีลูกค้าประจำของตั้งแต่คุณพ่ออยู่แล้วแล้วก็สูตรคอลลาเจนนี่คือมีวัยรุ่นค่ะที่แบบว่าอยากทาน เดี๋ยวนี้ก็จะมีคนท้องผูกเยอะอะไรอย่างเงี้ยค่ะเขาก็จะทานปรับเกี่ยวกับระบบขับถ่ายแล้วก็มีประโยชน์ทางวิตามิน
ครับ ครับ
ค่ะแล้วก็ธาตุเหล็กสารต้านอนุมูลอิสระโดยธรรมชาติเลยค่ะ
ลดความดันทำให้ร่างกายกระชุ่มกระชวยเจริญอาหารป้องกันการเกิดโรคหัวใจ
ค่ะแล้วก็ถ้าเป็นแบบน้ำค่ะคนที่แบบไอ
นะฮะ
มีเสมหะอย่างเงี้ยค่ะจิบจิบก็จะช่วยได้ค่ะ
ประโยชน์เยอะมากเลยอะ
ใช่ค่ะ
แล้วตอนที่น้องฟางเข้าไปช่วยคุณพ่อเริ่มต้นก่อนใช่ไหม
ค่ะ
แล้วพอเราเข้าไปช่วยกันทำมองว่ามันแบบ มันจะขายได้ไหมในความรู้สึกเรา
ตอนแรก
ดูชื่อมันแบบโบราณโบราณไหม
มอง ใช่ค่ะเข้าใจว่าจะมีเฉพาะผู้
เฉพาะกลุ่มหรือเปล่าใช่ไหม
ใช่กลุ่มคนที่มีอายุหน่อยถึงจะรู้จักค่ะแต่พอแบบเข้ามาจริงๆเรารู้ได้ว่าประโยชน์มันเยอะ
ฮะ ครับ
แล้วก็ feedback ลูกค้าใช้แล้วดีจริงๆทำให้แบบ คิดว่ายังไงมันก็อยู่ได้เพราะว่าสินค้ามีคุณภาพเนี้ยค่ะพอคนใช้บอกต่อบางคนก็คือข้างบ้านบอกว่าเนี่ยใช้สบู่แล้วดีเขาก็เลยโทรมาสั่งทำให้แบบลูกค้าที่เป็นแบบปากต่อปากเยอะมากเลยค่ะ
ฮะ ฟังครั้งแรกคุณผู้ชมผมได้ยินชื่อนะผมเห็นทีมงานส่งมาให้ว่าอ๋อเดี๋ยวจะมี ผลิตภัณฑ์ชุมชนมาจากโพธารามที่ราชบุรีชื่อมะม่วงหาวมะนาวโหผมอะจริงๆก็รู้จักแหละแต่ไม่เคยสัมผัส ก็เข้าใจว่าอ๋อคงเป็นมะนาวมั้งอะไรสักอย่างลูกใหญ่ๆก็ไปหาข้อมูลปรากฏอ๋อลูกแดงๆแบบนี้ ก็เลยมานั่งคิดพอเห็นของจริงเข้าไปโอ้โหแล้วกว่ามาเป็นน้ำกว่าจะมาเป็นน้ำสักขวดหนึ่งอะ พี่ว่ามันยากมากนะ
ใช่ใช้เวลาค่ะ
คุณผู้ชมเพราะฉะนั้นของดีแบบนี้แล้วก็มีประโยชน์มากๆนะฮะคุณผู้ชมก็ลอง เปิดใจนะฮะแล้วก็ลอง เอาไว้ติดตู้เย็นดูนะฮะเวลาที่เราตื่นมาเพลียๆนะครับอยากจะเพิ่มความสดชื่นดีกว่าไปดื่มพวกน้ำอัดลมอ่ะพวกที่มันมีแบบน้ำตาลเยอะๆแต่อันนี้เป็นผลไม้เพียวๆเนาะแต่ก็เติมรสชาตินิดหน่อยใช่ไหมครับ
ใช่ ใช่ ใช่ให้ทานง่ายค่ะหรือว่าถ้าใคร
ทานง่าย
นำตัวน้ำค่ะไป mix กับกาแฟหรือว่าโซดาก็จะเป็นเมนูใหม่ทานได้ค่ะจะเป็นตัวน้ำมะม่วงหาวมะนาวโห่ใช่ไหมคะเหมือน
เป็นยังไงฮะ หมายถึงว่าเอาน้ำตัวนี้ไปใส่
เหมือนกาแฟส้มอันนี้ก็จะเป็นกาแฟมะนาวโห่
อ๋อเหรอ
ใช่ค่ะ
ก็ลองดูทำได้มิกซ์กันได้หมด
ใช่หรือว่า mix กับโซดาก็ได้ค่ะ เหมือนสตรอเบอรี่โซดาแล้วก็จะเป็นมะนาวโห่โซดาแล้วก็ได้ประโยชน์จากมะนาวโห่เต็มๆค่ะ
เขามีชื่อภาษาอังกฤษด้วยนะ Bengal Currant ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
เนี่ยก็ไปตั้งชื่อเก๋ๆแล้วก็เอาไปเปิดขายตามร้านต่างๆได้ อ่ะน้องฟางฝากร้านอีกทีนึงนะฮะ
ค่ะเดี๋ยวฝากร้านมะม่วงหาวมะนาวโห่ตราพัดทองด้วยนะคะ ถ้าสนใจยังไงสามารถโทรมาสั่งแล้วก็หรือว่า add ไลน์มาสั่งได้ตามที่ขึ้นที่หน้าจอนะคะ ราคาพิเศษวันนี้โปรโมชั่นสามารถโทรมาสั่งได้โดยตรงค่ะ หรือว่าช่องทางเพจ Facebook นะคะมะม่วงหาวมะนาวโห่ตราพัดทองฝากเข้าไปติดตาม แล้วก็เข้าไปคอมเมนต์ถ้าสนใจยังไงเดี๋ยวจะมีแอดมินเข้าไปค่ะ
ครับติดต่อได้คุณผู้ชมครับ 0933594245 Facebook ชื่อนี้เลยครับมะม่วงหาวมะนาวโหตราพัดทองหรือว่า Line แอดเข้าไปที่ @ แล้วก็พัดทองครับ PADTHONG แล้วก็จัดได้เลยวันนี้มา Market Talk นะฮะอุดหนุนสินค้าชุมชนช่วยคนท้องถิ่นทั่วไทยวันนี้จัดโปรพิเศษแบบเต็มๆนะฮะซื้อเป็นแพ็คใหญ่นะก็สามารถที่จะลดราคาได้อย่างที่ให้ราคาไปหน้าจอส่วนคุณผู้ชมท่านไหนนะฮะหรือสินค้าชุมชนใดอยากจะเข้าร่วมรายการก็ติดต่อมาได้นะฮะที่คุณเอมม่าพิจิกาอุราวันเบอร์ขึ้นให้ที่หน้าจอนะฮะอยากจะเข้ามาโชว์สินค้าผลิตภัณฑ์นี่เป็นนโยบายหลักที่อยากจะช่วยแล้วก็ผลักดันให้ทุกชุมชนนะในประเทศไทยได้มีโอกาสในการสร้างอาชีพแล้วก็ต่อยอดสร้างรายได้แล้วก็ทำให้อาชีพเกิดความมั่นคงมากขึ้นวันนี้ถ้าใครอยากจะมีหน้าสดใสแบบชะลอวัยแล้วก็ดูเป็นสาวอยู่ตลอดเวลาก็ดื่มน้ำเครื่องดื่มมะม่วงหาวมะนาวโหแบบของน้องฟางฉบับนี้ได้ยี่ห้อพัดทองจำชื่อนี้ไว้ให้ดีๆส่วนพรุ่งนี้ผลิตภัณฑ์จะเป็นตัวไหนนะฮะเดี๋ยวเรามาติดตามพร้อมกันนะครับกับรายการ TalkTogether วันพรุ่งนี้ต้องรอติดตามวันนี้ขอบคุณทุกท่านนะฮะแล้วก็ขอบคุณน้องฟางขวัญมนัสด้วยชื่อเหมือนผมเลยนะฮะแล้วก็หน้าตาดีทุกคนนะวันนี้ขอบคุณ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
มากๆนะฮะ ลาคุณผู้ชมไปแล้วนะฮะท่านใดสนใจก็โทรเข้ามาสั่งจองได้แล้วเจอกันใหม่วันพรุ่งนี้วันนี้ลาไปแล้วสวัสดีครับ